สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพนิดาประพาน ชื่อเล่นชื่อฝน จากคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝนอยากจะมาแนะนำนะคะ เพื่อนๆ คณะอาจารย์ทุกท่านสำหรับวิทยาลัยเซาธ์อีสท์ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือจะมี อีบุ๊ก เพื่อให้ทุกท่านได้สืบค้นหาข้อมูลต่างๆ ค่ะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ
หนังสือที่ฝนได้ยืมมาอ่านจะเป็นเรื่องของ สี่สิบ กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้ไม่ถูกเอาเปรียบ รวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันที่คุณจะต้องรู้ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ อีกทั้งยังช่วยคุณได้ในเวลาจำเป็น
ได้เห็นตัวอย่างก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีคำถามพร้อมกับคำตอบ มีหลักมาตราต่างๆที่สำคัญด้วยนะคะ รวมถึงมีรูปภาพประกอบค่ะ เพื่อให้ทุกท่านอ่านแล้วไม่น่าเบื่อจนเกินไป แล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ มีหลักคำสอนด้วยนะคะ อาทิเช่น โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า โกรธแค่หนึ่งนาที ติดคุกสิบปีค่ะ
สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เพื่อนๆสามารถสแกนไลน์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีหนังสือเรื่องอื่นอีกมากมายนะคะ ที่ครอบคลุมในแอปเดียวพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ